สวัสดีท่านผู้ที่ได้เข้ามารับดูรับชมวิดีโอ การใช้แอร์เคลื่อนที่ ก็วันนี้เอาแอร์เคลื่อนที่ของยี่ห้อรุ่น Natural หกพัน บี ที ยู ได้นำมารีวิว ให้ท่านผู้ที่ได้เข้ามารับดูรับชมกันว่า แอร์ตัวนี้ หกพัน บี ที ยู เนี่ย เราซื้อมาแล้วเราจะมาดัดแปลง จะทำอย่างไรให้แอร์เนี่ยมันเย็นเหมือนแอร์ติดผนัง และจะทำอย่างไรให้แอร์เนี่ยมีการตัดการทำงาน และจะทำอย่างไร ให้แอร์เนี่ย เรียกว่า ยืดอายุการใช้งานเหมือนแอร์บ้านทั่วๆไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้นำมาลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ผู้ที่เข้ามารับดูรับชมเนี่ย ได้ดูกัน หลังจากที่เราได้ซื้อ แอร์เคลื่อนที่มานะครับ ปกติแล้วเราก็จะต่อเป็นท่อเดียว ข้อเสียของการต่อท่อเดียวก็คือมันจะดูดความเย็นที่มันผลิตออกมา จากในแอร์เคลื่อนที่เนี่ย เอาออกไปทิ้งด้วย ผลิตออกมาเย็นเท่าไหร่มันก็ดูดออกไปทิ้งเท่านั้น มันก็ทำให้แอร์เนี่ยไม่ตัด แล้วก็คอมเพรสเซอร์เนี่ยทำงานหนัก ผมก็ได้ทำการประดิษฐ์มันเป็นสองท่อเลยแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็น บานเกล็ด ข้างหน้าต่าง เราก็ซื้อท่อมาเพิ่ม ทำเป็นสองท่อ ท่อหนึ่งจะดูดลมภายนอกจะเข้ามา แล้วก็เข้ามาที่คอยล์ร้อน เอามาระบายความร้อนแล้วก็เป่าออกไป โดยที่ความเย็นไม่ได้ถูกดูดออกไปทิ้ง และคอยล์เย็นก็อยู่ข้างบน คอยล์ร้อนก็อยู่ข้างล่าง เรียกได้ว่า ทำงานแยกส่วนกันไปเลย ไม่ต้อง เรียกว่าไปดูดเอาความเย็นที่มันผลิตในห้อง ดูดออกไปทิ้ง ดูดออกไปทิ้ง มันก็จะดูดลมจากข้างนอก เข้ามาข้างในแล้วก็ระบายออกไป โดยที่ความเย็นยังอยู่ในห้องก็จะหมุนเวียนอยู่ในห้องเช่นเดิม ไม่ได้ถูกดูดออกไปทิ้ง นี่ก็คือการต่อท่อสองท่อ เพิ่มท่อเข้าไปอีกท่อหนึ่งให้มันดูด อากาศภายนอกห้อง ของเราเข้ามา ระบายความร้อนจากแผงคอนเดนเซอร์ ทำให้แอร์เนี่ย ตัดการทำงานตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ อันนี้ผมก็ตั้งไว้ที่ ยี่สิบหก องศา แอร์ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ สาม ปีกว่าแล้ว บำรุงรักษาตลอดต่อเนื่อง ล้างทำความสะอาด ล้างใหญ่ เดือนละครั้งสองครั้ง แกะก็คือแกะโครงออกมาทั้งหมด ถอดนงถอดน็อตออกมาล้างภายใน ซึ่งถ้าเราล้างโดยทั่วไปแล้วก็ฉีดน้ำล้างตรงคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนข้างล่าง แต่มันก็ไม่ได้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันแค่เป็นล้างแค่คอยล์ แต่ทีนี้สิ่งสกปรกที่มันอยู่ข้างใน ในเครื่อง ในถาดน้ำทิ้ง ในมอเตอร์ปั่นน้ำเนี่ยมันมีเป็นจำนวนมาก มันก็จะทำให้เนี่ยมีเรียกว่าคราบ ตะกันน้ำหรือขี้ตะไคร่เนี่ยสะสมอยู่ในนี้เป็นจำนวนมาก ถ้าเราไม่ถอดโครงออกมาล้าง แล้วก็ท่อความร้อนตัวนี้หลายคนบอกว่าต่อแล้วแอร์ก็ไม่ยอมตัด สาเหตุที่แอร์ไม่ค่อยตัดเพราะว่าเซ็นเซอร์แอร์ มันอยู่ข้างบนนี้ มันจะมีเซ็นเซอร์แอร์อยู่ พอท่อเนี้ยมันเป็นท่อที่เขาให้มาแถมมาเนี่ยมันเป็นพลาสติกใส แล้วเวลาความร้อนมันออกไปเนี่ยความร้อนมันระเหยออกมาตามท่อ มันก็ทำให้ความร้อนเนี่ยมันอยู่บริเวณนี้ เซ็นเซอร์มันก็จะจับความร้อนว่าห้องเนี่ยยังไม่เย็นสักที มันยังร้อน มันก็จะไม่สั่งการไปที่ ตัวเครื่อง ให้ตัดการทำงาน ผมก็เลยใช้วิธีการเรียกว่า อันดับแรกเราก็เอาผ้ามาก่อน ผ้าขนหนูมาพันท่อให้หมด แล้วก็เอาสกอตเทปเนี่ยปิด มันก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยไม่ออกมาจากท่อ และมันก็จะทำให้แอร์เนี่ยตัด เพราะแอร์มันจะจับอุณหภูมิความเย็น พอมันจับอุณหภูมิความเย็นได้ ห้องมันเย็นตามที่อุณหภูมิเราตั้งไว้ มันจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ มันก็จะทำให้การใช้งานของเครื่อง มัน ยืด ยาวนาน แล้วก็จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดไฟลงไปได้ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องให้มันตัดตลอดเวลา เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ หลายคนบอกว่าทำแล้วทุกอย่างหมดแล้ว แต่แอร์ยังไม่ค่อยตัด เนื่องจากสภาวะอากาศมันร้อนจัด อากาศที่ถูกดูดเข้ามาเป็นอากาศร้อน จากภายนอก ข้างนอกอากาศร้อน เช่น อากาศร้อน สี่สิบ องศา ข้างในจะให้เป็น ยี่สิบห้า องศาคงเป็นไปได้ยาก เพราะมันเป็นขนาดแค่ หกพัน บี ที ยู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะทำให้ห้องเราเย็นเหมือนแอร์ติดผนังจริง นี่ก็คือ การดัดแปลงแอร์เคลื่อนที่ที่ผมได้นำเอามาลง หลังจากใช้งานมา สาม ปีก็ยังคงอยู่เครื่องนี้ ก็ ลองเอา ซื้อเครื่อง มอนิเตอร์ดิจิตอลมาวัดอุณหภูมิ ประมาณ สิบเจ็ด องศาความเย็นที่ออกมาจากเครื่องจากหน้าคอยเย็น เราวัดเอาไว้ตลอดเวลาเพื่อจะได้ดูความเปลี่ยนแปลงว่า ตอนกลางคืนความเย็นจะขนาดไหน กลางวันความเย็นจะขนาดไหน นะครับ วันนี้ก็ เอามาเรียกว่า ให้ผู้ที่ได้เข้ามารับดูรับชมว่าแอร์เคลื่อนที่ หกพัน บี ที ยู เนี่ย เราสามารถดัดแปลงให้เป็นแอร์บ้าน ด้วยการต่อท่อเพิ่ม ส่วนตรงนี้ด้านหลังผมก็ไปเอา เรียกว่าสว่านเจาะรูแล้วก็ดึง เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเนี่ยออกมาไว้ข้างๆ เพื่อให้มันวัดอุณหภูมิในห้องของเรา เมื่อมันอุณหภูมิมันได้ มันก็จะสั่งการไปที่คอมเพรสเซอร์ให้ตัดการทำงาน ปกติแอร์ตัวนี้ ก็จะมี ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอยู่ที่ด้านบน แต่เนื่องจากว่าด้านบนบางทีเราวางของทับอะไรทับ มันก็ ไม่สามารถไปจับอุณหภูมิได้มากนัก ก็เลยต้องดัดแปลงเอาออกมาไว้ข้างๆ ก็ขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้